สวัสดีครับพี่น้องแฟนแฟนหมอลำครับ หลังจากอันโซกันเรื่องอันนี้แล้วก็จะมาเห็นกับเขาวครับบัด แต่สิแสบเด้อมื้อนี้ น้อยไม่น้อย เดี๋ยวจังน้อยเราก็สิได้อันสันอัน
หมูย่าง
เจ้าของคือส้มอิ่มแถบนี้ อิ่มอันดับหนึ่ง มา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 จะดูมา ที่คอยเบ้าเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าบ่มา
ยินอยู่มื้อเช้านี่แหละบ่สิเว้ากันเว้าพื้นเว้าค่อยๆแน่
เอาเอามาพัดมาพัดนี่มาพัดนี่
เว้าค่อยๆแน่คันเว้าพื้นคนนั่นล่ะมื้อเจ้าสองคนนั่นน่ะ
อย่างคนเห็นยิน
เว้าอย่าให้คนได้ยินหลาย
เขาเขาบอกว่าอันยายดูก ดัดขนถาหนู
โอ้ยสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ
กาง กลาง้เต็นท์ถาพยาบังพยาบังบ่มา
ย อัน
ก็จะได้เกาะ
ไปเห็นผู้สาวร้านอาหารแล้วเขาบ่ไกลฮอดเฮา
นั่นว่า
นั่น
น้ำมาหย่อน
แล้ว
เฮาเว้าความจริงเด้เฮาบ่ได้เว้าพื้นเด้
เออ
แม่น
บัดนี้อัน
ฮอดบ่ไกลฮอดเฮาพี่น้องเอ้ยไปเห็นอาหารตานี่ล่ะพ่อพ่ออยากไปนำ
อืม
ไปก็บ่มีแนวเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
บัดนี้อัน กางเต็นท์ถาก็บ่ลงมาแม่นบ่
บ่เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ย
อันข่อยลงมาเหี่ยวข่อยเห็นอยู่ว่าเต็นท์เจ้าคักคักพะนะ
เออ แต่ก็
เต็นท์เจ้าคักคักจังได๋บ่มานอนนำเฮาแหมเอาคือเป็นจังซั่น
พิจารณาเจ้าของได้เด้อยายดู
ฮะ
อาขาก็ตรงข่อย
พิจารณา
สิอันสิเคลียร์กันกับเราอยู่นี่มื้ออื่นนี่ล่ะโอ้มื้อฮื้อมื้อฮื้อ
มื้อจะได้มื้อฮื้อมื้อฮื้อเข้ามาถึงเกียบมื้ออื่นได้ไปเคลียร์เลยบ่มื้ออื่นสิพาไป
ฮะ นำเลยติ
นำเลยล่ะเนาะ
มันเป็นหยังจัง
ขอถามก่อนมันคุ้มค่าน้ำบ่
บ่แล้ว
คุ้มคุ้มคุ้มบ่เกี่ยว
ค่าน้ำมันสองพันเลย
โอ้ยข้อยเว้าเล่นซื่อๆอืม
นำ นำไปเคลียร์ติ
ไปแรกๆนี่
คันไปมื้อนี้ก็สิไกลอยู่กว่ามื้ออื่นอ่ยู่
บ มื้อนี้มันเพิ่งจากกันเด้มันสิบ่ได้คิดฮอดกันคัก
อันคือสิบ่อีหลีเนาะถ้าถ้าเฮาไปอีหลีคือสิตกใจเนาะ
ตกใจแล้วเนาะ
แบบเฮาบ่บอกนะ
นำมาหยังบัดติ
อืม เซอร์ไพรส์เนาะ เอาฮะมื้ออื่นเราจั่งว่ากัน
เอามาจังไดวะพวกนี้
อืม
ไปเห็นอาหารตาคันไปเห็นนี่เว้าสู่เฮาฟังเด้
อืม
ผู้นั้นเป็นจังซั่นผู้นี้เป็นจังซี่เด้อู้ยจะแม่นหลายเพิ่นว่า
เว้าหันให้ให้อีนี่ล่ะเว้าให้คิด
เฮาเฮาสิผัดจืดหรือผัดใส่บักพริก
เอาก็ใส่บ่พริกจักหน่อยแม่แม่นอ
ใส่บ่
ใส่แล้วเนาะ
นอแม่เห็นว่าก็ได้
สิบ่จืด
บ่แม่นเด็กน้อยนักเรียนเด้นี่
อืม
ใส่ในแม่นอไปบดมากกระเทียมหมู่นั่น
ผัดแล้วกระเทียมอ่ะ
เด้
มันบ่มีรสชาติ
ขนาดเห็นเต็นท์เฮาขนาดเฮากลาง
อืม
โอ้ยข่อยเอาผ้าแพร่ผ้าเช็ดโตไม้หลังเต็นท์ไว้พุ่นเด้ข่อยย้านบ่ฮู้จักเต็นท์
สีชมพูน่ะแม่นบ่
แม่น
ไป
ข่อยไม้ข่อยโปกหลังเต็นท์ไว้อย่างดีข่อยไม้ข่อยย้านบ่เห็น
สรุปแล้ว
สรุปแล้วบ่มาเลย
นึกว่าอั่นสิเปิดเข้ามาแล้วก็หอมแก้มข้อยคิดฮอดเจ้าเด้อเฒ่าบ่
โอ้ เออ
ยายดูเปิด
มิดอิงติ่ง
ยายดูก็เปิดใจแล้วพี่น้อง
มาจังใด เขาเห็นรถบัสเขาเห็นรถบัสมาว่ามันสิมาจังไดจังใดจังบ่มา
สร้างบ่แดดเผาอยู่ทั้งในรถมึงเสาเนาะ
มิดอิงติ่งเอาโลดอืม
สร้างบ่แดดเผาในรถมึงเสาเนาะ
มานี่อั่นบัดลงมาจังไดว่า ข่อยเห็นอยู่เต็นท์แล้วพระแพร่แดงๆเขาก็ว่าเต็นท์เจ้าคักคักพะนะ
เออ ไปขึ้นไปนอนต่อ
ขึ้นไปนอนต่อ เอามันเป็นจังไดสันเดเดิน
เออ ครับพี่น้อง วันนี้ก็ผัดหมูใส่คะน้าใช่ไหมวันนี้ อันนี้ถ้าเราเราก็ปรุงบ่ปะเนี่ย
แม่นเราให้เราเอาบักพริกมาใส่จักหน่อยก่อน มันก็มันสิจืดโพด แต่ว่าเขาว่าว่าเขาแต่ว่า เมื่อคืนเนาะ พี่รองให้คนละห้าร้อยขอบคุณพี่รองมากๆแล้วก็เอามาใส่กระเป๋านั่นล่ะแล้วบ่เอาไปนำ
เออเออ อืม เออเออพอเห็นเจ้าอยู่อันในคลิปอาจารย์เบิร์ด
อืม
อันเท้าข่อยฟันว่าเจ้าหาข้าวให้ข่อยกินเพิ่นว่าได้เมื่อวานนี่แม่นบ่
อืม แม่นแม่นแม่น โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็คือฮอดครัวอีกก็ได้
อืม
สู่ข่อยบ่ได้เด้ข่อยบ่บ่มาหาข่อยข่อยนำหอดหม่องเลย
อืม
ข่อยบ่นำเด้ข่อยบ่มาข่อยก็บ่นำเด้อข่อย
น้ำฮอดไสน้ำฮอดรถ
นำหอดรถเลยแล้ว เขาอยากเขาบ่ได้กินแหม
โอ้ย เหี่ยวปานนี้สิกินอยู่ติ
เขาห้องบ่เลี้ยวเบิ่ง คันเลี้ยวเบิ่งมานอนนำข่อยแล้ว
อืม
เต้นน่ะ มันบ่หัวซ่าหยังเลยวะ
โอเคเลยนี่ โอเคเลยสีสันปรุงบ่บัดนี้
อืมจักสี่ได้ไหมปรุงตัว
ปรุงไม่ยะดูปรุงไม่ยะดู
ใจหนุ่ยตัว
ผมอยู่แต่เจ้าหันกล่องนี้ก็
เออคอยหูดอกสู้รถหั่นบ่ต้องบอกเขาดอก บัดนี้ของกสิว่าทายเจ้าแล้วเพราะว่าหน้าเวทีเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์แล้ว
แม่นเพิ่นบ่เพิ่น
เริ่ม เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เพิ่นบ่ให้ทายแล้วเด้สงวนแล้ว
เพราะว่าเพิ่นขึ้นโค้งขึ้นหยังแล้วนะครับพี่น้องพี่น้องก็ทาเบิ่งมือมือเปิดโตเลยนะครับบัดนี้เด้ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แม่น อืม
เอาละเอาละเอาละ
บ่เด้เฮาเอาเดียวเดียวมันจบ ถ้ามันบ่พอมันหูเลยเด้
พี่น้องทาเบิ้งมือเปิดโตเลยนะครับหน้าเวทีเพราะว่าตอนนี้สงวนลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ก็ คือกันกับทุกๆปีแล้วเนาะ
แม่น
เอาไปเฮ็ดตามกฎตามกติกา
แมน
อืม
ละ
พุ่นแล้ววันที่ยี่สิบสี่พุ่นแล้วจังสิได้ถ่ายหน้าเวที
เดี๋ยวต้องให้รอบอดเพิ่นอันอีกก่อน
หอยมาเทหอยมาเท
สุดยอดแล้วนะครับวันนี้ ครัวลืมผัวครับ
หัวเลือก
น้ำตาล
น้ำตาลจะมาท่านใส่ได้
น้ำตาลอยู่บน เราเรื่องครัวอะไรน้ำตาลอยู่นี่ก็เลย บ่เห็นสั่น
จะเป็นเบาหวานเนาะ
จะเป็นบ่วะ
บ่มีการเติมรอบสองค่ะ
เข้มก็คือเข้มไปเลยเห็นบ่
เข้มก็คือเข้ม
หวานก็หวานไปเลย เดี๋ยวไปจะแสบเนาะกินข้าวเจ้าเนาะ
รู้สึกเขาเจ้ามาหุงบ่
เอาซิม
มันมีตลาดได้จะดูโอ๊ยแต่ว่าเขาจะเอาเรื่องกินข้าว
มี โอ้ยมื้อนี้เฮามีแนวกินอยู่
เนื้อย่างอยู่
เด้
สิบชุดนี่สิมา มากระต่างดึกหมดเหรอ
เอาซิมซิม
เขาสิมาจักโมง
ฮะ
ไปมาจักโมง
ปล่อยเข้ามาส่งหกโมง กินถึงเดินเนี่ยเนาะ
น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง
แม
มันอยาก่เข้มอยู่
ยังยังยัง
ถ้าบ่มีพวกเจ้าเขาบ่คอยประเทศเบิดอันนี้ยันพวกเจ้า
เข้มบ่
เออ
ตกใจ อืม
มาเอาผักมาเอาผักใส่หมูสุกแล้ว
กินโหลดเป็นกับเป็น บอกกับว่าเนาะกินโหลดถ้าอยากนี้ก็กินโหลด เป็นโหลกกระต่ายก็เอาไปเผาก็เอาไปถิ่มแค่นั้น
เอาผักใส่
คิดยังไร มันบ่ใช่หน่อย
อืม ก่อนสิตายก็ให้หาความสุขก่อนเถอะเว้ย
จะหาแบบใดจะหาแบบใด
หาแบบใด
เอาเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขก่อนเนาะ
แบบใดอ่ะ
มันก็มีซุมื้ออยู่ความสุขแต่ว่าเราบ่เฮ็ดเอง
เนี่ย
อยากหยังก็ซื้ออยากหยังก็กิน
บ่แม่นคักหลายปัดโธ่บ่บัดนี้
บ่จังนั้นมันก็อยู่
น้ำสิบ่
บัดนี้รถมันก็สิจืดไปได้อบัด
น้ำสิบ่หลายปัดโธ่บ่บัดนี้
เลยสิคนไหล
ส่วนมาก
สองสาวผัดนะครับ
ว่าคนแม่นหัวจบทีเดียว
ถุงดำเหรอแม่หนุ่ยมีถุงดำไหม
บ่ บ่เอาบานใหญ่คุณ ไปเอาน้ำพอบานคุณไป
ไม่เห็นบ่ล่ะ ดูสิเห็นไหมมันก็ยุบลงแล้วเห็นไหม
ลองกันเฮาว่าใส่พริก
ปันปันนั้นยายหน่อยบ่ซิบ่ใส่หมกพริกเนาะ
คันเฮาว่าใส่พริกมันสิเป็นขาวเออเตอเลย
แม่น
บ่มีสีสันเลย
มันสิจืด ผัดคิดถึงผัวครับ ชื่อพัก
เรายังมักได้พัฒนาแต่พ่อใหญ่
ผู้ใด
เรามักพัฒนาหมูกรอบ ถ้าเราบ่สั่งกะเพราเนื้อแล้วก็สิทานสั่งคะน้าหมูกรอบ
สองอย่าง
แนวเราสิกิน
แม่เต้นแม่เต้น
อะไร นี่เอามาลงนี่เลย
เอียงก่อน
ก็มาเร็วแท้
เอียงก่อน
หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะคลิป คุณเป็นกำลังใจครับ วันนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลย คิดว่า
ยุบแล้วผักไม่เยอะนะหมูเยอะเนื้อหมูเยอะมากเลย
ฮะ พอดีเนาะ ฮะ
เนื้อหมูเยอะ
เยอะเนื้อหมูเยอะมากเลย ปานว่าได้กินแต่ไก่นี่แหละพี่น้องหมูเต็ม
บ่ได้กินไก่เปลี่ยนกันแน่
เอาอาทิตย์หนึ่งนี่กินหมู กินหมูสองเทียนอกนั้นเป็นไก่
ซิมเบิ่งยายดูบ่เนี่ย
เดี๋ยวแน่เนาะผักมันจะลวกหนึ่งนี่หนุ่ยมาซิมโลด
โอ้ย
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
สิมาโอยอีหยังเป็นแม่ครัวก็ต้องมาซิม
แม่นบ่
ให้ในตีปัวใส่นาทำแล้วกินไหมมันว่าฉัน
เออ ไม่กินนะ
ไม่กิน แล้วทำไมไม่กินบ่อยาก
หิว
คันเนื้อย่างกินไหม
กิน
กิน
โอ้ย
ไม่ต้องชิมด้วย
เออ
ต่อคิวก็กิน
อืม
ทั้งวันก็กินทุกวันก็กินแม่นวะ
โอ้
ต้องบอกปลาเผา
อ่ะฝากไปหอดพญาหวังคืนหอดพญาหวังเนาะ
ฮะ
คืนหอดพญาหวังบ่
ขึ้นฮอดเราอยู่
อืม
ขึ้นฮอดเราอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่ขึ้นฮอดเด้พี่น้อง
อืม
นี่ข้างนี้นี่ข้างนี้
อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง
เราอัน
นี่ข้างใบนี่แม่พ่ท่านลวก
เราก็ดีอยู่บ่แม่นว่า
นี่ทั้งผิดทั้ง
เออ
บ่แม่นว่าเราบ่ดีเด้
แล้วก็ดีสุดยอดแล้วล่ะ
เราสุดยอดเลยเด้พ่อใหญ่หวังน่ะเครียดเครียดได้บ่พอหานาทีเด้ออยู่กับพ่อใหญ่หวังน่ะ
ว่าสรุปแล้วมันจะตอนหมูอีหลีเนาะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ